นะ ความสำคัญมันอยู่ที่อริยสัจสี่ นะการเกิดการดับสมุทัยกับนิโรธ พอเข้าไปบวกกับสมาธิมันเป็นสมาธิของอริยะทันที เป็นสัมมาสมาธิทันที นะ ดังนั้นในพระสูตรที่พระองค์กล่าวว่าเรากล่าวความสิ้นอาสวะเพราะอาศัยปฐมฌาน การสิ้นอาสวะเนี่ยอาศัยปฐมฌาน ทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน ไล่ไปจนถึงสัญญาเวทิตนิโรธ เราอาศัยเหตุผลอะไรกล่าวเล่า พระองค์บอกในปฐมฌานนั้นเนี่ย ธรรมะคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยยังทำงานอยู่ เธอนั้นตามเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณโดยความเป็นอนิจจโตทุกขโตโรคโต โดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นหัวฝีเป็นลูกศรเป็นของให้ยืมเป็นของไม่ใช่ตน11อาการโยมไล่ไป นี่คือสิ่งที่ต้องไปทำในสมาธิโดยอาศัยสมาธิ อาศัยสมาธิเพื่อหลีกออกจากกาม หลีกออกจากอกุศลก่อนความฟุ้งก่อนความฟุ้งแบบนิวรณ์ก่อน นะ ฟุ้งอยู่ในเย่าเรือนเรื่องการทำงานเรื่อง ญาติพี่น้องนะลาภยศสมบัติสรรเสริญนินทานี่เรื่องโลกทั้งนั้นเลยที่กำลังเป็นกันอยู่ในเรื่องโลกหมดเลย เข้านิพพานไม่ได้อย่างนี้ไม่ใช่องค์ความรู้เพื่อนิพพาน ต้องวางตรงนี้ก่อน วางตรงนี้เสร็จโยมมาจิตตั้งมั่นก่อน แล้วเห็นจิตตั้งมั่นเนี่ยเป็นของไม่เที่ยงอีก ถึงจะได้ ใช่ไหม ก็อาศัยอันเนี้ย นะ เห็นซ้ำๆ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 เรื่อยๆอินทรีย์แก่กล้าอรหันต์ อินทรีย์อ่อนลงมาหน่อยห้าเบื้องต่ำ สิ้น อินทรีย์อ่อนลงมา กามโจควิสังยุตโต อินทรีย์อ่อนลงมาก็ไล่ไป สกทาคามี เอกพีชีโกลังโกละสักตคตุปรมังธรรมานุสาลีสัทธานุสาลี ไล่ความอ่อนลงมาเรื่อยๆมันจะคิดอะไรก็ตาม ความคิดที่ยังไม่ใช่การปฏิบัติเบียดเบียนความคิดทั่วๆไปเกิดมาโยมก็ทิ้ง เป็นการทิ้งภพ ทิ้งการเกิด ดังนั้นหลักของการทิ้งสังโยชน์ที่สร้างเกิดกับสร้างภพเนี่ย ไม่ต้องสนใจเนื้อหาความคิด ขอให้คิดขึ้นมาทิ้ง รู้ลมเข้าไว้ นะ ให้มากที่สุด ให้มากที่สุด เดี๋ยวจะคิดว่าผมจะไปกินข้าวแล้วก็ทิ้งผมเลยไม่กินอะไรเลย